ย่าลำบากเพื่อหนูแค่นี้หนูก็ขอบคุณแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรลูกลูกเอ้ย ไปกินแต่ลูกจะได้กินยาลูก ย่ามีเงินย่าจะซื้อของดีๆให้หนูกินนะครับ ไม่ต้องร้องนะลูก กินเยอะๆนะลูกจะได้หายไวๆนะครับ
ครับย่าผมสู้อยู่แล้ว
เจอคุณย่าบอกเมื่อวานเจ้าอ้วนไม่สบาย ไปหามันหน่อยดีกว่า ซื้อไก่ให้มันด้วย
อ้วนเอ้ยไม่สบายอีกแล้วเหรอเพื่อน อ้วนเอ้ย บอกกี่ครั้งแล้วฝนตกจะเดินออกไปส่งของไข้ขึ้นเลยเนี่ย
จะอ้วนเอ้ยย่าบอกแล้วฝนมันตกอย่าออกไปส่งของหกโมงแล้วยังไม่ตื่นอีกเดี๋ยวต้องปลุกกินยาก่อนเดี๋ยวไข้ขึ้นอีกอืม
โอ้ย
ติน น้องตินเอ้ย
ครับย่า
โอ้ยหกโมงลูกกินข้าวกินปลาก่อนเร็ว เป็นไงมั่งลูกเอ้ยเมื่อคืนกินยายังไม่ดีขึ้นเหรอลูกโอ้ยตัวยังร้อนอยู่เลยลูกเอ้ยมากินข้าวก่อนลูกเร็ว ยามันจะกัดท้องเอาหลังอาหารเร็วๆลูก
ครับ
ย่าจะรีบไปขายของอีกนะรู้เปล่า
ครับ อะไรให้หนูกินนะครับย่า
ผักกาดดองผัดไข่กินอย่างนี้ไปก่อนนะลูกย่าไม่มีตังค์ซื้อดีๆให้กินนะลูกนะ
ครับ กินได้ครับย่า ย่าลำบากเพื่อหนูแค่นี้หนูก็ขอบคุณแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรลูกลูกเอ้ย ไปกินแต่ลูกจะได้กินยาลูก ย่ามีเงินย่าจะซื้อของดีๆให้หนูกินนะครับ ไม่ต้องร้องนะลูก กินเยอะๆนะลูกจะได้หายไวๆนะครับ
ครับย่าผมสู้อยู่แล้ว
เจ้าอ้วนอยู่บ้านไหม สงสัยหลับอยู่แน่เลยไม่สบาย เปิดเข้าไปแล้วนะ อ้าว คุณย่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาทำไมเจ้าผอมเอ้ย
ผมมีอะไรเปล่าเราไม่ออกไปทำงานนะเราไม่สบาย
อ้วนเอ้ยไม่สบายเหรอเพื่อน
โอ้ยบอกเว้ยร้องไห้แล้วเว้ย
ไม่เอาลูกไม่เอาลูกนะ เพื่อนก็มาเยี่ยมหนูลูก
ขอบใจมากนะเพื่อนเอ้ยยามเจ็บป่วยนึกถึงเรายังมาเยี่ยม
โถเอ้ยอย่าคิดอย่างนั้นเลยเพื่อน นี่ไก่ร้านโปรดของนายเพื่อนรัก
เออดีแล้วจะได้มีของกินอย่างอื่น
ไม่ร้องหรอกจะอ้วนเดี๋ยวไข้กลับอีกลูก
เป็นน้ำใจเพื่อนผอมครับย่ามีปัญหาอะไรมาเยี่ยมตลอด
นี่แหละลูกเอ้ยก็เรียกว่าเพื่อนแท้ ยามสุขยามทุกข์ก็ต้องคิดถึงกันลูกรู้ไหม
ครับ
มีกันอยู่แค่นี้ก็อย่าทอดทิ้งกันนะลูก เป็นเพื่อนก็ต้องรักกันห่วงกันนะครับรู้ไหม
ครับ เจ้าผอมมีอะไรให้เราช่วยก็บอกนะ
อ้วนเอ้ยพูดได้ซึ้งอีกแล้ว
ร้องไห้เหมือนหัวเราะเลย
มันเป็นแบบนี้ครับย่า
เออ งั้นย่าฝากเจ้าอ้วนนะลูกดูแลกันด้วยนะ ย่าไปทำงานก่อนขายของก่อนลูกเอ้ยไปละ
ย่าครับลืมของเนี่ยครับขนมที่จะเอาไปขาย
นี่ครับย่า
อ่ะ เออขอบใจมากมีงานวัดอยู่แถวนี้ จะไปขายที่งานวัดคนมันเยอะห้าบาทสิบบาทมันก็ยังได้ตังค์นะลูก ฝากด้วยนะครับย่าไปแล้วลูกเจอกันตอนเย็นนะ เช้านี้มีทอดกฐินที่วัด คนคงเยอะเอาของไปขายดีกว่าจะได้หมดไปไว เสร็จแล้วจะได้รีบกลับไปดูเจ้าอ้วน ยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ อุ๊ยรีบไปดีกว่า
ไม่สบายมียาอะไรกินหรือเปล่า
มีดิหลายตัวเลยเต็มไปหมด
ยาแก้ไข้กินทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงจับเวลาด้วยนะ
เออช่วยดูหน่อยนะเผื่อเราหลับ
ได้ได้เดี๋ยวจับเวลาไว้ให้อ่ะกินตอนเช้าก่อน นี่แก้ไอหนึ่งเม็ดหลังอาหาร ลดน้ำมูกหูอื้อครึ่งเม็ด ขยายหลอดลมหนึ่งเม็ด อันเนี้ยสำคัญบรรเทาปวดลดไข้หนึ่งเม็ด สี่ถึงหก ชั่วโมง เก็บถุงยาใส่ถุงจะได้เจอง่ายๆ
ครับพี่ผอม
นอนพักไปอ้วนเดี๋ยวดูเวลายาให้
เออได้ขอบใจ สี่ชั่วโมงปลุกด้วยนะเดี๋ยวกินยาแก้ไข้
นี่หกโมงครึ่ง หนึ่งสอง กินอีกทีสิบโมงครึ่งอืมเดี๋ยวเราปลุกเอง
ขอบใจนอนก่อนนะ
ไม่ต้องห่วงอยู่เฝ้าเอง กี่โมงแล้ว เพิ่งเก้าโมงครึ่งวู้ อย่างง่วงนะเฮ้ยต้องคอยเฝ้า เฮ้ยเฮ้ยกี่โมงแล้ว โอ้โหยอ้วนอ้วนอ้วนสิบโมงครึ่งแล้วอ้วนอ้วนอ้วนสิบโมงครึ่งแล้วกินยากินยา
โอ้ยชายกายลนลาน จะเรียกทำไมเนี่ยโอ้ยคนกำลังนอนโอ้ยเรียกปกติก็ได้ไม่ต้องพูดเสียงดัง
กินแล้ว
หยิบยาให้ทีเพื่อนตรงนู้น
อืม น้ำด้วย อืมนี่แก้ไข้
อืมอีกสี่ชั่วโมงเจอกันนะรอละง่วงเก็บให้ด้วย
อ้วนห่มผ้าด้วย เออเออรู้แล้ว ให้นอนอีกนิดหน่อยเที่ยงปลุกกินข้าว พักสายตาสักแป๊บนึงนะไม่หลับหรอก อย่าตามมันนะไม่รู้จักเสียกายเหรอ รู้จักไหมเสียกาย เที่ยงแล้วนี่อ้วน อ้วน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 กินข้าวโอ้ยขี้เศร้าจริงเลยอ้วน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 กินข้าวอ้วน
โอ้ยเจ้าผม โอ้ย มีอะไร
เที่ยงแล้วกินข้าวมียาหลังอาหารตอนกลางวัน
โอเคโอเคมีอะไรให้กินอ่ะ
ไก่ของเราไงตอนกลางวันอะเนี่ย
อืมลอกหนังออกนะมันกินมันๆไม่ได้
เออจัดให้มานั่งนี่ดิ เตรียมมาให้แล้วเพื่อนไก่ลอกหนัง
เออขอบใจนะกินด้วยกันดิ
เออเดี๋ยวกิน
อืมกินเสร็จจะได้กินยาจะได้ไม่กัดท้อง
กินเยอะๆนะเพื่อน
เออรู้แล้ว อืมเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนแท้หายากอย่างที่เขาว่าจริงๆ
โอ้พูดให้มันเศร้าอีกแล้ว
โอ้ยชายกายดราม่าพูดเปรียบเทียบเฉยๆเอะอะอะไรก็ร้องไห้บ่อน้ำตาตื้นดีจริงๆขอบใจเพื่อนจากใจเลย
อ่ะกินยาหลังอาหารกินให้มันต่อเนื่องจะได้หายไวๆ
แกไอ ขยายหลอดลม แก้หวัด แก้ไข้ได้เวลายังผอม
ยังยังสิบสิบเอ็ดเที่ยงหนึ่งสองบ่ายสองครึ่งค่อยกิน
โอเคตามนั้น
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวปลุกเอง
เออฝากไว้
จะหลับไม่ได้นะเดี๋ยวเพื่อนเลยเวลายา
ไก่ โอ้ยตกใจทุกครั้งเลยเห็นไก่
ขายของเสร็จแล้ว กลับบ้านไปหาหลานเราดีกว่า อุ้ย เดี๋ยวคุณนายมาทำอะไรตอนบ่ายนะฮะคุณนายทำอะไรคุณนายทำอะไรเนี่ย
โอ้ยยายแก้วจะเสียงดังโวยวายทำไมแต่เช้า โอ้ยตั้งแต่อยู่ที่วัดแล้วนะ
แต่เช้าเหรอ นี่มันบ่ายแล้วนะ ทำอะไรตอนบ่ายเนี่ยฮะ
บ่ายที่ไหนมันเช้าอยู่ลบสิลบลบ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฉันตื่นเที่ยงเสร็จแล้วฉันก็มาออกกำลังกายเที่ยงก็คือเช้าของฉันเข้าใจไหมยายแก้ว
โอ้ยอย่าคุณนายสุขสบายจริงๆตื่นเที่ยง ฉันละตื่นตั้งแต่ไก่โฮ
ทำไม ไก่โหเขามีงานบวชงานแต่งกันเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยมันตลกอะไรกับฉันเนี่ยฮะ
โอ้ยก็จะไปรู้เหรอก็เห็นบอกไก่โห
หมายความว่าตื่นก่อนไก่ตื่นตอนเช้าเนี่ยไม่ได้ตื่นสายโด่งเหมือนคุณนายตอนเที่ยง
เออแล้วนี่ไปไหนมาอย่าทิ้งขยะไม่เป็นที่นะถังขยะก็มีเนี่ยเห็นไหม
ฉันทำบุญแต่เช้าละไปขายของแล้วก็ทำบุญร่วมกฐินกับเขา
ยอดกฐินจิ้มน้ำพริกก็อร่อยอยู่นะ
ถ้าทางจะบ้าฉันทำบุญทอดกฐินไม่ใช่กินกฐินมันกินได้แต่ไม่ใช่กินตอนนี้ทำบุญทอดกฐินไม่ใช่กินใบกฐินจำไว้จ้ะคุณนาย
อะไรทอดกฐินย่างกฐินต้มกฐินโอ๊ยไปไปไปรำคาญไม่เข้าใจหรอก
เกิดมาไม่เคยทำบุญก็อย่างนี้แหละสาธุ
สาธุ เราสาธุทำไม
คนไม่มีศาสนา
รู้ได้ยังไง วันที่แล้วฉันก็ไปทำบุญมายังไปเจอกันอยู่เลย มาว่าฉันโอ้ยยายแก้วเนี่ยพูดเยอะจ่ายค่าเช่าให้ตรงนะ
เจอยายคุณนายประสาทเสียเลยโอ้ไม่เอาไม่เอาเราต้องปล่อยวางเพราะเราเพิ่งทำบุญมา ย่ากลับมาแล้ว เอาเจ้าของง่วงไปนอนข้างบนลูกไป
เดี๋ยวเจ้าอ้วนต้องกินยาตอนบ่ายสองนะครับ
เออเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวย่าปลุกเองไปไปนอนไป
ครับง่วงนอน
เออเออไปขึ้นไป นี่แหละนะ เพื่อนรักไม่ทอดทิ้งกันขนาดเด็กยังรู้จักคิดได้โอ้โหดีมากเลยลูกโชคดีของเจ้าอ้วนมานะมีเพื่อนเป็นห่วงเป็นใย เห็นแบบนี้ย่าก็เบาใจ สักวันหนึ่งถ้าย่าไม่อยู่ย่าจะได้หมดห่วงลูก
หนังเรื่องนี้เป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นนะครับ
เพื่อนแท้ต้องดูตอนที่เราลำบาก
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะครับ
คุณย่าเอาของไปขายมีอะไรบ้าง
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วย